ถ้ามองในส่วนของตัว NVIDIA เนี่ยยังยืนยันเหมือนเดิมเนาะว่าผลประกอบการของ NVIDIA ดีกว่าคาดแน่นอน ดูจาก Guidance ดูจาก TSMC ดูจากยอดขาย AI Server ในไต้หวันเนี่ยโอ้โหกระฉูดกระฉาดมากเลย มันเลยทำให้ราคาหุ้นของ NVIDIA เลยปรับตัวเพิ่มขึ้น เกินจุดที่ผมรู้สึกว่ามันควรจะไปได้ แต่เมื่อราคามันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ผมก็ยังคงมุมมองเดิมว่าถ้าคนสามารถจะเก็งกำไรได้ ผมว่ารอเก็งกำไรจนถึงผลประกอบการแล้วกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปที่เท่าไหร่ แต่เพียงแค่ว่ามันเกินจุดที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจในมิติ valuation ไปแล้ว คนเล่น NVIDIA ก็ต้องมาโฟกัสว่า valuation มันเริ่มแพงมากขึ้นแล้ว รู้แล้วว่ามันดีทุกอย่างมันดีหมด แต่เพียงแค่ว่าติดเรื่อง valuation แล้ว เราจะเก็งกำไรอ่ะเราต้องปิดตาข้างหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการจะเก็งกำไร เก็งกำไรได้จนถึงตัวผลประกอบการ แต่หากว่าตั้งแต่วันเนี้ยจนถึงวันที่ NVIDIA จะประกาศผลประกอบการแล้วราคาหุ้นมันขึ้นไป 15-20% นะผมว่าอย่าไป bet เลย เดี๋ยวรอให้ผลประกอบการมันออกมาก่อน แล้วเราค่อยไปว่ากันใหม่เนาะว่า guidance มันเพิ่มขึ้นเยอะไหม ราคาหุ้นที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา มันส่งผลกับความคาดหวังของตัวราคาหุ้นเหมือนกันเนาะว่าจะต้องเติบโตดี จะต้อง guidance ดี มันนำมาซึ่งความหายนะของการเก็งกำไรได้เหมือนกันเนาะเก็งกำไรได้ แต่ก่อนถึงตัวผลประกอบการก็ต้องระมัดระวังมากขึ้น
ลงทุนหุ้นนอกผ่านแอป InnovestX โหลดเลย